สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนครับ ออกมาสวนเนาะครับ ผมจะให้เบิ่งหนึ่งสอง สาม สี่ ห้าหก ทั้งเบิดหกหัวเนาะครับ ผมเฮ็ดเป็นหัวสปริงเกอร์ ไว้หดหญ้า เนาะครับจะบ่ได้บ่ต้อง มาลากสายยางให้เกะกะคือก่อนนะครับ แต่ตอนนี้ผมเฮ็ดเพิ่งจะเฮ็ดได้แค่แถวเดียว นะครับ ผมจะเฮ็ดเพิ่มอีกอยู่ครับสองแถว นะครับสองแถวก็จะสีดกระจายทั่วถึงกันพอดี นะครับ ส่วนวิธีเฮ็ดเพื่อนๆมาเบิ่งกันนะครับ อุปกรณ์ก็บ่กี่อย่าง นะครับ เป็นเกลียวปล่อย แล้วก็หัวอุดนะครับ ขนาดหกหุ่นมันเฮ็ดง่ายนะครับ แล้วก็บานท่อ พี วี ซี แค่นั้น นะครับ ใส่งบประมาณกะ หัวอุดนี่ก็หกบาท นะครับ เกี่ยวป้อยขั้นไปกะตัวละบาท นะครับ นี่แหละครับเพื่องาน ดี ไอ วาย นะครับ หัวสปริงเกอร์ ผมเอามาให้เพื่อนๆครับได้เบิ่งกันตอนนี้ ทั้งหมดนะครับต่อแถว นะครับ แถวละหกหัว นะครับ นี่แหละครับเพื่อนๆเป็นวิธีแบบประหยัด นะครับ เพียงแค่ซื้อทอมาเห็ด นะครับต่อมาเป็นระยะระยะ อุปกรณ์ซื้อเพิ่มก็คือ หัวอุดกับเกียวปอยนะครับหกหัวเกียวปอยก็หกบาท นะครับ ส่วนหัวอุดนะครับ หกหกสามสิบหกสามสิบหกบาทแค่นั้นนะครับ ใส่งบนะครับในการ ดี ไอ วาย หัวสปริงเกอร์นะครับ ผมจะให้เพื่อนๆได้เห็น นะครับ ผมจะเปิดน้ำ มาแล้วครับ นี่แหละครับการกระจายของน้ำ นะครับ จะกระจายเสมอบ่เสมอจุดนั้นอยู่นะครับ ก็อยู่ครับ เขาจะยึดอุปกรณ์นะครับ ได้ใกล้เคียงจุดศูนย์กลางส่ำใด นะครับ ทั้งหมดนะครับหกหัว พุ่งกระจายออกไปแล้ว นะครับ จุดที่ผมยืนนะครับ รู้สึกว่ามีละอองน้ำ นะครับปลิวมาถึง นี่แหละครับ วิธี ดี ไอ วาย หัวสปริงเกอร์ไว้ใช้งาน หดสวนหดผัก เนาะครับก็เอาตามสะดวกนะครับ ความถี่ความห่างเนาะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็เอามาให้เบิ่งเป็นตัวอย่าง นะครับ เบิ่งการกระจายของแต่ละหัว นะครับ อาจจะดูบ่ balance ปานใดนะครับ แต่ว่าการกระจายของน้ำก็โอเค นะครับกับพุ่งมาถึงจุดที่ผมยืน นะครับ โอ้หัวแรกครับ ออกสวยกว่าโม นะครับ นี่แหละครับ ใส่งบประมาณเพียงแค่ เจ็ดบาท อ่ะ ผมตีให้เจ็ดบาทนะครับ การประดิษฐ์ ดี ไอ วาย หัวสปริงเกอร์ ไปเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งหัวสุดท้าย อันนี้หัวที่ห้า นะครับ อันนี้หัวที่หกนะครับ หัวที่หกจะออกบ่แห้งปานใดนะครับ หัวที่หกเพราะว่าน้ำกะลดแรงดันลงมาเรื่อยนะครับ หนึ่ง สองสาม สี่ ห้าหกนะครับนี่แหละครับที่ผมนำมาให้เบิ่งมื้อนี้นะครับ กับงาน DIY นะครับ ถ้าหากเพื่อนๆท่านใดครับ ปลูกผักปลูกหญ้าลองไปนำวิธีนี้ครับนำไปใส่เบิ่งนะครับรับรองว่าได้ผลบ่ผิดบ่พลาดนะครับครับสำหรับคลิปนี้ก็ที่ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ แล้วมาพ้อกันใหม่นะครับสำหรับคลิปหน้า ว่าผมจะเอาอันใดมาให้เบิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ